อ่ะสวัสดีครับก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ OhmElectroz นะครับผมสวัสดีทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นด่าน ซี เอฟ สาม ไม่ผ่านโดยใช้ทีมมหากาฬทีมเดิมของเราก็คือทีมสามดาวตัวดีตัวเก่งนี่เองนะครับ ซึ่งทีมนี้ผมก็ยังไม่ได้อัพสักตัวเลยนะเออค่า stack เหมือนด่าน ซี เอฟ สอง เลยนะครับผม เท่ากันเลยนะครับ ทีมเดียวกันกับที่เอาไปลงด่าน ซี เอฟ สอง เลยครับผมยังไม่ได้อัพเลยนะเดี๋ยวมาดูว่าจะผ่านหรือเปล่า
よし。医薬品の準備は揃いました。
อันดับแรกนะครับเก็บตังค์ให้ได้สิบสี่เหรียญนะครับวางบีเกิลหาหน้าลงมาครับผม
目標地点に到着しました。
อ่ากดคูณสองเลยได้นะครับ อ่าได้ตังค์พอเอ่อได้ครบสิบสามเหรียญแล้วซื้อเมลันท่าหันไปด้านซ้ายฮะ
できる限りやります。
ลำพังบีเกิลคือตีไม่ทันนะครับต้องใช้ damage จากเมลันท่าช่วยนะ อ่าพอตังค์ครบแล้วระวางปาปูก้าหันไปด้านซ้ายครับ
僕からこの戦いを止めたい。
วางฮิวครับทันหรือเปล่า
ここは
ทันไหมนะ อีน่าจะทันอยู่ครับผม วางมิดไนท์ตรงบล็อกไม้อ่าตรงนี้นะครับหันขึ้นด้านบนครับ
オーケー。
รอครับผมอ่าได้ slow แล้ววาง slow เลยครับหันขึ้นด้านบนนะ
オーキッド、配置についたわ。
กด skill เมลันท่าครับ พอถึงตอนนี้แล้วให้อ่าเก็บตังค์ให้ได้ยี่สิบห้าเหรียญแล้ว ลงลาวาครับหันไปด้านซ้าย
来いよ。
อ้าวปาปูก้าเราตายไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวครับเก็บตังค์ให้ได้สิบสี่เหรียญครับ แล้วลงอ่าโลฮิลนะคาร์ดิแกนครับตรงนี้ครับหันไปด้านซ้ายลงไปเลย ตอนนี้ก็รอนะเดี๋ยวมันจะโถมมาแน่เลยผมว่า มันโถมมาแล้วผมไม่ต้องกลัวครับกด
ええ。
skill ไปเลยฮะ
もう、
มี skill อะไรกดไปให้หมดเลยครับ
仕事を。
กด skill มิดไนท์กด skill ทุกตัวเลยครับผม
己が鮮血を。
อ่าถึงตอนนี้แล้วให้วางนอครับตรงนี้ครับผมหันไปด้านซ้ายฮะ
俺参上。
วางนอนะครับนอสามดาว กด skill อ่าเมลันท่าครับกด skill คาร์ดิแกนฮิวครับ
君らの攻撃なんて亡霊だってお前を救えないさ。
กด skill ลาวาด้วยฮะ สวยตอนนี้โอเคแล้วครับผม เมื่อเห็นว่าอ่าศัตรูช่วงตรงนี้มันเริ่มน้อยลงแล้วก็
どうしたんだよ。
ขายนอทิ้งเลยครับปล่อยเข้ามาเลยฮะ กด skill ฮิวครับ
ドクター、もっと早く傷が癒えるように手伝います。
โอเค เป็นยังไงครับผ่านง่ายมากเลยนะทีมผมยังไม่ได้อัพเลย
俺にとって唯一不可能なこと。
สุดยอดครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับอ่า
それは、完璧でない俺であることさ。
เผื่ออาจจะมีคนที่มีมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ก็ได้แบบไม่ต้องใช้ตัวละครเก่งๆก็ผ่านได้อะไรเงี้ย ก็ขอให้ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม